สวัสดีครับ วันนี้นะครับเช้าๆนี้นะครับสำหรับมือที่เขามีความสามารถในการขึ้นเขียนรูปร่างหรือหน้าตา มีการเขียนขึ้นรูปวงกลมสี่เหลี่ยมหรือดึงขึ้นหรือสามารถซูม อะไรต่างๆเนาะซูมใช้ใช้เมาส์และการมุมมองการเลื่อนเมาส์กดสวิงต่างๆและการ ดูมุมมองการเลือก plane ต่างๆนี่ครับการหมุนการต่างๆเนี่ยเมื่อเกิดความชำนาญแล้วเนี่ยเราก็มาสู่ในโหมดของ ตัว Advanced นะครับ โหมด Advanced นะครับจะให้ใช้ตัว Profile Builder นะครับในการถอดวัสดุนะครับ แล้วก็การถอดปริมาณวัสดุ เราก็ทำการเซฟหน้าตัดไว้นะครับทำหน้าตัดไว้โดยการเราไป นำรูปหน้าตัดเหล็กต่างๆนะครับทำพิมพ์เตรียมไว้นะครับ นะครับผมอย่างผมได้ความอนุเคราะห์จากคุณป้อมบ้าน SketchUp นะครับได้ส่งมาให้นะครับผม โอเคนะครับหน้าตัดเหล็กต่างๆนะครับนะแล้วก็กดนี่นะครับ Profile Builder Dialog แล้วก็ปึ๊บนี่เลยนะครับแล้วก็ กดค้นหานะครับผมจะเลือกท่อนะครับท่อกลมขนาดนี้ครับผมทำไว้นะครับ หมดเลยนะอ่าผมทำบางส่วนแล้วก็ที่นี่ก็มีบางส่วนที่อาจารย์ป้อมนะครับก็ก็ใส่เข้ามาก็ก็ อนุเคราะห์ให้มานะครับ บ้าน SketchUp นะครับก็ ส่วนนะครับ ผมทำส่วนน้อยฮะ <laughs> โอเคเรามีกัลยาณมิตรที่ดีนะครับ โอเคนี่ผมก็ใช้นี่เรามีผมเขียนขึ้นมาแล้วตัวหนึ่งต่อไปผมก็ไปดูดเลยปั๊บเลยดูดปั๊บเนี่ยเราระเบิดก่อนนี่มันดูดไม่ได้เป็นกรุ๊ปนะฮะเราก็ระเบิดมัน explode นะครับ เราก็ทำการดูดเนี่ยดูดนะครับดูดปั๊บมันก็จะขึ้นแล้วท่อขนาด หนึ่งร้อยสิบสี่จุดสาม นะครับท่อขนาด สามจุดสอง นะครับแล้วก็ทั้งหมดเลยไหมอ่าเสาหลักก็จะเป็นทั้งหมดการเขียน Profile Builder ดีมากๆนะครับนี่นะครับแล้วก็ทำคลิกมานะครับ กดคลิกนี่ครับกด คลิกคลิกเสร็จทำไงนี่ครับมาที่นี่เลย Build along path เราไม่ต้องไปเขียนลากเส้นโดยการใช้ Follow me นะครับมันง่ายนะครับสำหรับมือจะอยากให้ใช้พื้นฐานนะครับเน้นนะครับใช้พื้นฐานให้คล่องนะครับใช้พื้นฐานให้คล่องเพื่อเราจะได้มาสู่ในสู่ในเรื่องของที่มันขั้นสูงขึ้นเรื่อยนะครับขั้นสูงแล้วก็กดมันง่ายนะครับเราจะได้ลดเวลานะครับลดเวลาแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องเข้าใจหลักการก่อนนะครับหลักการว่า เขาทำงานยังไงนะครับเรา เครื่องมือทำงานอย่างไรนะครับนี่กดคลิกอย่างเดียวนะครับกดคลิกคลิกก็ขึ้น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 มานะครับอ่าแล้วก็ไปดูดมาอีกนะครับอ่าสมมุติเราไม่ไม่ดูดอันนี้เป็นอะไรสี่แปดแล้วก็ไปค้นหาสี่แปดคลิกสี่แปดอ่าตรงไหนเอ่ย นี่มาแล้ว นี่ Profile Builder ตัวนี้เปลี่ยนเป็นสามนะครับก็ง่ายขึ้นกว่าเดิมเยอะแต่ผมยังใช้สองอยู่นะครับ ด้วยความจนนะครับนี่ก็โอเค สามจุดสอง ใช่ไหมอ่าสี่แปด สามสอง ตัวนี้อ่า สองจุดสาม สามจุดสอง อันนี้ครับ สี่สิบแปด สี่สิบแปด ดูไหนดู สี่สิบแปดเนี่ยดู สี่สิบแปด สามจุดสอง หกสิบ สามสอง นี่ครับ สามสอง แล้วก็เลือกคลิกมันก็จะขึ้นมานี่นะครับอ่าแล้วก็ ทำการกดคลิกนะครับกดคลิกเสร็จก็ นี่ครับ กดคลิกเรื่อยๆหรือจะคลิกคลิกทีเดียวหลายๆรูปก็ได้นะครับทำแล้วก็คลิกทีเดียวเลยก็ได้นะครับเนี่ย คลิกทีเดียวได้แต่มันเสร็จไวไงผมผมไม่ชอบเสร็จไวฮะผมเสร็จช้าๆนะครับกดคลิกเนี่ยกดนี่ฮะ เห็นไหมครับกดทีละตัวครับเพลินดีฮะได้ไป ร้องเพลงฟังเพลงด้วยนานๆหน่อยครับอ่านะครับผมกดทีเดียวก็ได้นะครับอ่าต่อไปเขาบอกเอ๊ตรงนี้นายสั่งบอกว่าขอเปลี่ยนเหล็กมันง่ายมากเลยนะครับง่ายมากเลยแล้วก็ไปดูดจึ๊บมาแล้วก็คลิกตัวนี้แล้วเราก็มากดตัวนี้มันก็จะแก้ไขให้เรานะครับ เนี่ยครับมันก็จะแก้ไขให้เรา ใช่ไหมครับ อ่ะ กลับไปแบ็กกลับไปอ่าตัวนี้ดีกว่าอ่าตัวนี้ใหญ่หน่อยเป็นฐานรากนะครับแล้วก็กด apply นะครับก็แค่นั้นเองครับอ่ะต่อไป เราก็ มาดูว่าตัวเนี้ยมันจะให้ ทริมกันยังไงหรือกดกดนี่ก็แล้วกดในการชนกันเรื่องต่างเนาะแล้วก็กด นี่ฮะเขาก็จะตัด trim to face ให้เรานะครับเป็นไงฮะ เราสามารถนำชุดชิ้นงานตัวนี้นะครับ ไปทำการคลี่ออกและตัดท่อได้เลยนะครับว่าส่วนโค้งเท่าไหร่ส่วนเว้าเท่าไหร่ตัดเพื่อจะได้เชื่อมได้เนียนๆนะครับผมอ่าครับผมแล้วก็เชื่อมได้อ่าปึ๊บนี่ลืมไปนะครับ สักครู่สักครู่สักครู่ ครับ ปึ๊บอ่าเห็นไหมครับ บ้านผมบอกมันให้จริงๆครับเห็นไหมฮะ อ่า นี่ครับ นุกลาวครับโอเค แล้วก็ปึ๊บครับครับโอ้โหมันเพลินจริงๆเลยนะครับ กดคลิกกดคลิกนะครับ เนี่ย มันสะดวกนะครับสะดวกแล้วก็กดมาใหม่แล้วก็กด ติ๊ก เราต้องประยุกต์นะครับรู้จักประยุกต์ว่าอันไหนไวอันไหนเร็วแล้วก็นำเครื่องมือแต่ละชิ้นมาใช้งานนะครับเพื่อเพื่อการพัฒนาและต่อยอดนะครับนะนี่เราก็ได้มาแล้วนะครับได้มาแล้วส่วนตัวนี้เป็นก้อนปูนธรรมดา เราเขียนเสร็จปุ๊บเราก็ใช้ตัวนี้ดึงเลยนะครับเห็นไหมครับตัว x สิบ สอง แล้วก็ดึงกันมาฟืบลงไป กด enter เข้าไปตัวนี้ใช้ไหมไม่ใช้ตูดออกไป ลบออกไปก็ได้นะครับลบออกไป ลบออกไปนะครับโมเดลนี้ผมมีลงแจกไว้ในสมัย SketchUp นะครับ นะครับเราก็ใช้ตัว Trim to Face คลิกแล้วก็กดให้เขานะครับ กด ก็ง่ายๆส่วนตัวนี้ใช้ความลึกใช่ไหมแล้วก็ใช้ตัวนี้กดลงไป ปุ๊บ อ่าแล้วก็กด ตัวนี้ออกนะครับกด จะเอาไว้ตรงกลางก็กดใช้คำสั่งพื้นฐานต้องคำสั่งพื้นฐานนะครับคนที่มีพื้นฐานในการเขียนนะครับมันก็จะง่ายขึ้นอ่ะบริเวณนี้เราก็ต่อไปต่อไปนะครับ ต่อไปเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็มาดูที่ว่าใน layout เราเขียน layout ยังเขียน layout ยังมันขึ้นมายัง อ่าขึ้นมายังปุ๊บนี่เห็นไหม ปกติแล้วนะครับถ้าเราเขียนเนี่ยมันก็นี่เราดูดมานะแล้วปกติการขึ้นการการต่างๆก็จะมันก็จะมี layout ขึ้นอัตโนมัติเวลาเราเขียนหน้าตัดนะครับ แต่นี้ผมใช้เวลาใช้ดูดเอาใช้ดูดเอาแล้ว copy ไฟล์จากจากตัวอื่นมานะครับแล้วก็ทำการนี้ที่ info ทำกรุ๊ปให้เขานะครับท่อขนาดเท่าไรปุ๊บนี่แล้วก็บวกเข้าไป ปุ๊บนะครับ เข้าไปตัวนี้ก็ไม่ใช้ละปิดละอ่า แล้วก็ ติ๊กติ๊ก ติ๊ก ติ๊ก ติ๊กเห็นไหมครับแล้วก็มาไว้ในนี้นี่นะนี่ครับผม แล้วลองปิดดูตีเหลือไหมไม่เหลือแล้วนี่ขนาดเท่าไหร่แล้วก็ไปเลือกดูต่อท่อขนาดเท่าไหร่อันนี้กด C นะครับ แล้วก็กดบวกเข้าไปแล้วกด Ctrl V วาง Ctrl C Ctrl V นะครับ Mister Copy Paste สบาย นะครับ มันง่ายมากเห็นไหมแล้วก็ใส่เข้าไปในชิ้นงาน สี่สิบแปด นะครับ แล้วกดลองปิดมาเนี่ยครับปิดชึบไปไหมอ่า ยังไม่ไปแล้วกดเข้าไปใน สี่สิบแปดนะครับแล้วกดคลิกมาได้ไหมครับได้ครับต่อไปนี้ในโหมดของเรื่องของอะไรของ Steel Plate ใช่ไหมฮะ Steel Plate แล้วก็ กดคลิกให้เขา นะครับทำรูปนะครับอันนี้เป็น Steel Plate เนาะ Steel Plate อ่าเราเขียนว่า Steel Plate เนาะ Steel Plate แล้วก็ไล่เข้าไปอยู่ในหมวดใน layer ของ Steel Plate นะครับ Steel Plate นะครับลองปิดดูปึ้งเห็นไหมครับมันก็จะหายไปแล้ว อ่ะต่อไปเป็น Concrete Foundation เนาะ Concrete อ่ะเราก็เขียนนี่ก่อนเขียนนี่ก่อนลัดขั้นตอน C O N C R E T E Concrete F O U N D เอ่อ D A T I A N T Foundation แปลว่าฐานรากเนาะ Concrete Foundation ตัวนี้อ่าโอเคเราก็ไล่เข้าไปอยู่ใน Concrete Foundation Concrete Foundation เพราะอนาคตต่อไปเราแยกเยแยก layer ไว้ทำไม เราจะต้องไปคิดหนึ่งไม้แบบนะครับว่าไม้แบบรอบข้างนี้เท่าไหร่อ่าตัวนี้เทลีนกี่ตารางเมตรอะไรต่างๆเนาะแล้วคอนกรีตมีเนื้อมวลคอนกรีตเท่าไหร่นะฮะคอนกรีต pure ก็ สองพันหนึ่ง เนาะอืมโอเค รวมเหล็ก สองพันสี่ร้อย ก็ว่ากันนะต้องไปอ่านหนังสือดูนะครับ ต้องเช็คดูนะครับ อ่านเยอะๆนะครับ อันนี้เป็น Anchor Bolt ผมก็เถียงว่าอันชอนะครับ Anchor Bolt B O L T หลายตัวไหมเติม S เป็นพหูพจน์นะครับ ปึ๊บมาเลยอังลุงโบน uncle โอ้ไม่ใช่นะโอเค uncle ปึ๊บนี่เติมโบโอ้อันนี้อะไรเนี่ย nut ไหนไหม anchor bolt มาที่อีกทีนี้อ่าแล้วก็เห็นไหมผมแยกไว้ปุ๊บเลยอ้าวต่อไปเป็น nut อ่าเป็น nut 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 board ไม่ใช่นะไม่ใช่อ่าเป็น nut หรือ not นะเขียนภาษาไทยเราอยากเก่งภาษาอังกฤษมั่ง nut นะ nut nut อะไร nut nut ไปที่ไหนนะครับ nut แต่จะได้รู้ว่ามีกี่ตัวนะครับลอง nut ใหม่ทีปุ๊บเห็นไหมอ่าอันนี้มีมีไป nut กับเขาไป nut ด้วยไล่ไป nut อ่าโอเคเราได้แล้วเนาะอ่าดูสินี่เราก็จะเอาเนี่ยมันจำเป็นไหมอ่ามันจำเป็นก็อาจจะลบไปก็ได้ทำกุ๊กไปเขาก็ได้ทำกุ๊กเก็บไว้ใช้งานอนาคตต่อไปอาจได้ใช้เขายกไปเท่าไหร่สักหน่วยสิบร้อยพันหมื่นให้จำได้นะครับจำได้อ่าต่อไปปุ๊บปุ๊บเราคลิกออกมาอ่าคลิกออกมาเสร็จปุ๊บนี่เห็นไหมครับเราได้เย layer แล้วเราก็จะคิดจาก layer ก็ได้นะครับตัวนี้ก็ยังคิดได้นะครับตัวใหม่ๆที่เขาพัฒนามาก็อาจจะไม่ต้องทำ layer ให้เขาละเราก็จะออกมาแล้วก็กดคลิกครอบมาเนี่ยเราก็จะได้อะไรได้อะไรไหมล่ะอะไรอะไรแล้วก็ไปดูนี่มีกด quantifier จะเป็นตัวสามก็จะจะจะพลิ้วกว่านี้อีกนะนี่ผมใช้ตัวดั้งเดิมเพราะผมเป็นคนเก่าคนโบราณเนาะวิธีการคิดคิดยังไงเราคิดจาก layer ก่อนนะครับปั๊บนี่เรามานี่แล้วก็ใส่เข้าไปนะครับตัวนี้เป็น ท่อเหล็กเราเขียนเป็นเม็ดก่อนอ่าผมไม่รู้น้ำหนักเท่าไหร่นะครับขี้เกียจเขียนได้เขียนเป็นเม็ดยาวเป็นเม็ดก่อนนะฮะ โอเค เดี๋ยวหน่วยกิโลท่านก็ไปใส่หาใส่กันเองนะครับ โดยใส่นะครับ ตัวต่อไปอ่าตัวต่อไปปั๊บนี่นะครับ แล้วกดบวกนะครับ กดบวกแล้วก็นี่นะครับ เราก็ใส่หน่วยเป็นเมตร เราจะหน่วยเป็นกิโลก็ได้ แต่เราต้องถ้าหน่วยเป็นกิโล เราต้องมาใส่ตรงนี้ว่า กี่กิโลต่อเมตรนะครับอ่าผมจำไม่ได้ก็เลยใช้วิธีใส่เป็นเมตรพระเอกครับ โอเค ปังเข้าไปอ่าโอเค ต่อไป เป็นกระโบเป็นอะไร กระโบเป็นเซตเซตมีไหมเดี๋ยวต้องไปเลือกนะครับ ยังไม่ต้อง ปุ๊บ layer ปักนี่เรา steel plate อ่าเหล็กนะครับ น้ำหนักเราใส่เป็นน้ำหนักนะครับเหล็กเหล็ก plate นะครับไม่ได้เป็นชิ้นนะครับเราเขียนแต่น้ำหนัก เจ็ดแปดห้าศูนย์ นะครับ เจ็ดพันแปดร้อยห้าสิบ กิโลกรัมต่อลูกบาศก์เมตรนะครับนี่ต่อลูกบาศก์เมตร ต่อคิวนี่เรากดเป็นกิโลกรัม นี่ปรับเข้าไปนะครับเหลืออะไรอีกครับเราจะกดไปเรื่อยๆนะครับถ้าเป็นไม่ได้ค่อยๆทำไปคอนกรีตอ่าคอนกรีตนะ คอนกรีตเราเท่าไหร่อ่า สองพันสี่ร้อย น้ำหนักไม่ต้องนะครับเราคิดเป็นคิวก็สามนี่ครับปั๊บนี่เลย แล้วก็กด โอ เค นะครับ โอ เค ไปนะครับนี่ครับตัวต่อไปเป็น nut เดี๋ยวเอาไปที่อื่นก่อนยังไม่ต้องนะครับเรากดปิด layer ไปก่อนดิลองดูสิ กดคลิกตัวนี้เรียก layer ครับเรียกนี้มาเรียกมาที่ ลองกดปิดให้เขา กด ตัวไหนที่เรายังไม่ทำ nut กับนี่ใช่ไหมคอนกรีตทำแล้วอันนี้ทำแล้วร้อยทำแล้วเหลือ anchor bolt กับ nut เนาะ นี่ทำเป็น นั่นไหม object เราไม่ได้ทำเป็นตัว เขาไม่ได้ทำเป็น component ไว้อ่าเพราะฉะนั้นเราก็ ต้องทำทีละตัว nut มีกี่ตัวใน nut ทำเป็น component ไหมอ่า component ไว้เนาะ แล้วก็ใช้ object ในการคิดนี่นะครับ นี่เราเขียนแล้วกดบวกนะครับกดบวกเสร็จปุ๊บเด้งดึงดังดังมาเขียน ยู ที อี nut เนาะอ่า แล้วกดโอเคตัวนี้เปลี่ยนนะ ยู ที nut เนาะก็จะได้คิด อืมไงตัวนี้ เป็น bolt เป็น nut อ่าเป็น nut เนาะเป็น nut แล้ว โอเคอันนี้ก็เป็นโบเป็น bolt เป็นเซตนะเป็นเซต object ได้ไหมอ่า ปุ๊บนี่แล้วกดบวก not selection อ๋อไม่ได้เว้ยเฮ้ยเยอะจัดเว้ยกูงงเว้ยอะไรเงี้ยนะ object อ่าได้ไหมอ่าก็ไปเป็นอะไรเป็น bolt B O L T อ่า bolt ตัวเดียวเนาะ E A ลองเช็คดูที่ bolt เขาเขาคิดมาแค่เรากี่ตัว อ่าดูที่ว่า bolt กี่ตัวปั๊บ อ่า anchor bolt สิบสองตัวนะ อ่า bolt สิบสองตัวโอเคนี่เราก็ ไล่เลยเปิดไปทั้งหมดติ้ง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 อ่าแล้วก็กดคลิก ครอบไปกด Component Report กดเปี้ยงเข้าไปโอ้โหเป็นไง ความยาวเหล็กทั้งหมดมีกี่เมตรกี่เมตรกี่เมตรเขาก็รายงานมาให้เรานะครับความเป็นกิโลเธอก็ไปใส่เอาเองนะครับว่าเป็นกี่กิโลใส่นี่นี่ก็ได้นะครับเนี่ยออกมาเป็นกิโลนะครับนี่ก็ออกมานะครับ หรือจำเป็นต้องใส่เป็นนิ้วเป็นเป็นหุนเป็นเมตรไหมอ่าดูที่ steel plate ต้องเป็นจำเป็นต้องใส่ไหมเขาก็ให้ไหมเราเราก็เป็นกิโลใช่ไหมต่อแผ่น ขนาดเท่าไหร่อ่าเห็นไหมครับต่อไปถ้าเราอยากแยกย่อย แยกย่อยของเรื่องของ steel plate แล้วก็มาใส่ว่าไอ้ตัวเนี้ยเราก็แยก layer ให้เขาว่า steel plate ฐานรากอ่า steel plate bolt อ่า steel plate bolt steel plate แปอ่าดูแปอะไรต่างๆแล้วก็ใส่ให้เขานะครับ เห็นไหมครับง่ายนะครับเราต้องต้องพื้นฐานต้องแน่นนะครับวิธีการคิดกดคลิกครอบให้เขานะครับกด report component เราก็จะได้ปริมาณออกมานะครับออกมากดเปี้ยง นู่นเลยไปอยู่ในนู่นเลยนะครับกด save ไปที่ desktop ดูที่ desktop ดู หนึ่งหนึ่งหนึ่ง enter เข้าไปกด yes เข้าไป นี่ รอสักครู่นะครับเดี๋ยวก็มา กดปิดไปเนาะ เดี๋ยวสักครู่กำลังหมุนติ้ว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  มาแล้วนะครับนี่ เขาก็จะให้ออกออกมาให้เราปึ๊บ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 อย่างนี้นะครับแล้วก็ทำการนี่ก็กด double click ติ้งเด้งออกมาใช่ไหมฮะกด คลิกออกมานะครับ แล้วกด double click ออกมาเป็นกิโลเป็นคลิก น้ำหนักเท่าไหร่กี่ชิ้นอ่านี่เขาจะรวมให้เราเลยนะฮะอ่ารวมให้เราแต่ทางที่ดีนะครับเราก็กด double click ที่เขาบวกให้เราไหมเขาไม่ได้บวกเพราะฉะนั้นเราต้องกดใส่สูตรให้เขาใหม่นะครับบริเวณนี้ เนี่ยพอเขาเขา sum มาแล้วเราคัดลอกมาเนาะก็ แล้วก็น้ำหนักเป็นกิโลแล้วก็คูณด้วยสอง เท่ากับนี่แล้วก็กดนี่เหมือนกันใช่ไหมกดลากออกมาเปียเปียนะฮะ เห็นไหมตัวนี้เป็นเม็ดเราก็ใส่น้ำหนักให้เขาน้ำหนักเรารู้ไหมหน่วยเป็นเม็ดน็อตมีกี่ตัวน็อตยี่สิบสี่น็อตยี่สิบสี่ตัวเนาะ anchor bolt มีเท่าไหร่อ่าเห็นไหม ติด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 เนี่ยน้ำหนักต่อเม็ดอันนี้เป็นท่อนท่อนท่อนหนึ่งยาวเท่าไหร่เราจะรู้แล้วท่อนยาวเท่าไหร่ เห็นไหมครับมันดีอย่างมันบอมออกมาแล้วปึ๊ บมันหมดแต่ละท่อนต้องตัดเท่าไหร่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 ต้องตัด แล้วเอาไปดัดเท่าไหร่นี่มันดีตรงนี้นะครับ steel plate เท่าไหร่ขนาดเท่าไหร่ก็จะมีตัวว่า ถ้าเราใส่ขนาดให้เขามันก็จะขึ้นให้เรานะครับ อันนี้จำเป็นไหม ตัว name profile เราก็เอา layer ดีกว่าเนาะเราคิดจาก layer อันนี้ก็ delete เข้าไปเพื่อกันซ้ำซ้อนนะครับ เขาจำนวนนับปริมาณนี่หน่วยเป็นไรหน่วยเป็นกิโลกรัมใช่ไหมครับ นี่กันความยาวหน่วยเป็นเมตรอ่าใช่ไหมครับอันนี้ก็จำเป็นต้องอ่าอันไหมใช่ไหมอังโกโบทำไมต้องเป็นเมตรไหมไม่มีก็ลบไปต้องตรวจสอบนะครับตรวจสอบนะครับ steel plate มันซ้ำทำไมมันอยู่ล่างอยู่บนเราสามารถคลิกครอบ แล้วไปใช้ตัวกรองนะครับ sort by A Z อะไรต่างๆให้มันเรียงตัวหนังสือเข้ามา มันจะได้ให้นะครับเห็นไหมครับตัว A ตัว A นี่ก็อีกรอบก็ได้นะครับอีกรอบก็ได้เรียงจากไหน เรียงจาก นี่ขึ้นมานะครับเรียงให้มันเรียงตัวหนังสือตัวอักษรนะเราก็จะได้มองและจัดกรุ๊ปได้ง่ายแล้วทำการ save ซะ save จากชื่ออะไรหรือ save as อะไรก็ว่าไปนะครับโครงการนี้ง่ายไหมครับแป๊บเดียว นะครับนี่ผมไม่ save นะครับไม่ save ไม่ save ไว้ปึ๊บนี่นะครับแล้วก็ทำการปิดเห็นไหมครับไม่ยากถ้าเรารู้จักว่า วิธีการนะครับวิธีการเรามีพื้นฐานที่แข็งแรงนะครับเราก็ไปสบายนะครับ เราจะดึงแปรละต่อไปนี้เราจะทำการดึงแปรมาถึงนี่แล้วก็กดนี่ให้มันแค่นี้สุดแค่นี้แปรแล้วก็กดคลิกให้เขา นี่ครับ ไม่ต้องไม่ต้องไปดึงทีละชิ้นละชิ้น นี่ครับ ไม่ได้สอนให้เป็นเรียนรัด แต่อยากให้เป็นพื้นฐานอันนี้มาเพียงยั่วน้ำลายเท่านั้นนะครับ ยั่วน้ำลายเท่านั้นเราทำการแก้ไขโปรไฟล์ได้ไหมก็ได้กดคลิกติ๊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 กอ่าแต่ว่า save นี่ก่อนดีกว่าปุ๊บ สักครู่นะครับสักครู่นะครับดูดพลังไว้ก่อน เปี้ยนี่เห็นไหม แต่ นี่ เราก็ดูดพลังปุ๊บดูที่เราก็ทำการกดตัวนี้นะครับกดตัวนี้เราก็จะ edit path นะครับปุ๊บนี่เหลือเส้นเดียวเนาะนี่นะเส้นเดียว เราจะดูที่ว่ามันโค้งงอได้ไหมเขาบอกว่าเอ๊ะพี่ผมจะเอาโค้งมานี่ด้วยนะ โค้งนี้ด้วยโค้งนี้ด้วยปุ๊บแล้วก็ทำการ ให้เขานะครับ เห็นไหมสักครู่เห็นไหมครับมันก็โค้งให้เราแล้วก็จัดความสวยงาม สะดืดเห็นไหมครับโอ้โห เป็นไง จังกะสีเท่าไหร่อ่าเจ็ดห้าศูนย์เจ็ด คูณเท่าไหร่คูณห้า คูณสิบจนกว่าจะพอ คูณสิบเอ็ด จนกว่ามันจะพอดีนะครับ แหลมไหม นี่ ตัวนี้ก็ทำ siding ปิดซะ ปิดแต่ไม่ซะอ่าหรือจะเอาแค่นี้เพียวๆก็ได้นะ มันก็หล่อพอสมควรนะครับ เห็นไหมครับ แป๊บเดียวเราจะได้แล้วปริมาณเอ่ยหรือจะเป็นชิ้นงานเอ่ยอะไรต่างๆเนาะมันก็จะง่ายเวลาแก้ไขต่างๆนะอืม สังกะสีเอตัวนี้บอกว่าต้องการอยู่แค่นี้นะทำไงอ่ะ ทำไงก็ดึงออกมาอันนี้ ต้องการแค่นี้ เห็นไหมครับ ต้องการแค่นี้ สวยๆต้องการให้มันกระพือแผลบๆๆๆเวลาเวลา ลมมาอ่าโอเคแล้วก็นี่เลยแล้วก็ต้องการแต่แค่นี้ใช่ไหมเอากดคลิก Trim to face กดติ้งติ้ง ติ้ง ติ้งนี่ อ่าโอเค เวลาเยอะแล้วประมาณนี้นะครับนะเราก็จะเช็คได้ประมาณนี้อ่าแล้วก็กด back กลับมา undo กลับมาเนาะอ่าแล้วก็คลิกดู คลิกดูคร่าวๆนะครับปั๊บนี่ความยาวของสังกะสีแผ่นนี้โอ้ยเขาเรียก metal sheet บ้านนอกเหลือเกินนะเห็นไหมยาวกี่เมตร หกจุดหก เมตรอ่า หกจุดหก เมตร หนึ่งโค้งช่วงหนึ่งโค้งลองไปถามดูที่ร้านค้าเขาคิดยังไงโค้งละเขาตีเป็นหนึ่งเมตรใช่ไหมเวลาเขาขายนะครับไม่ใช่ตีราคาแล้วบอกว่าคิดเต็มหกเมตรต่างๆแต่ช่วงโค้งนี้ร้านขาย metal sheet บอกพี่ครับโค้งคิด โค้งละหนึ่งเมตรนะครับความยาวเท่าไหร่ก็ได้แต่ว่าคิดโค้งละหนึ่งเมตรแต่ราคาโค้งจะแพงกว่าเพราะต้องมีการดัดเนาะ สอบถามราคาก่อนนะครับก่อนที่จะตีราคานะครับอืมบางคนอาจจะได้ราคาถูกเพราะเสน่หาอีกคนนึงอาจจะได้ราคาถูกกว่าเพราะคิดผิดนะครับอีกคนอาจจะได้ราคาที่แพงกว่าเพราะไม่รู้จัก นะครับอีกคนนึงบ้านนอกเรานะครับมันราคาอาจจะได้ไม่ไม่ไม่มาตรฐานนะครับบางคนอาจจะได้ราคาที่แพงเพราะกวนตีนก็มีเยอะแยะนะครับมันก็ธรรมดานะครับผม โอเคผมฝากไปด้วยนะครับคำไหนที่ไม่สุภาพก็อย่านำไปใช้นะครับผม เพียงแต่พูดให้มันสนุกสนานแค่นั้นไม่มีเจตนาเป็นอย่างอื่นนะครับ ขอบพระคุณครับที่ติดตามสวัสดีครับ